โปรแกรมบัญชีอย่างง่ายสำหรับผู้ประกอบการ SME กรมสรรพากรได้พัฒนาโปรแกรมบัญชีอย่างง่ายสำหรับผู้ประกอบการ SME เป็นโปรแกรมที่รองรับการจัดทำทั้งรายงานทางการเงิน และรายงานภาษีอากร ทำรายการซื้อขายสินค้าหรือให้บริการ รายการรับจ่ายชำระหนี้ ซึ่งระบบจะลงรายการผ่านไปบัญชีแยกประเภทให้อัตโนมัติ แล้วประมวลผลในรูปของรายงานงบการเงินทางบัญชีต่างๆ พร้อมส่งข้อมูลไปบันทึกในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อนำรายละเอียดมาแสดงเป็นใบกำกับภาษี รายงานภาษีซื้อ รายงานภาษีขาย รายงานสินค้าและวัตถุดิบ และจัดทำแบบภพ30 พร้อมใบแนบโดยอัตโนมัติ เพื่อนำไปยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีต่อกรมสรรพากรได้ทันที โปรแกรมนี้จะช่วยลดภาระให้ผู้ประกอบการ ทำให้ทราบรายได้ ต้นทุน ค่าใช้จ่าย กำไรหรือขาดทุนจากการประกอบกิจการ และส่งเสริมให้ปฏิบัติหน้าที่ทางภาษีอากรได้อย่างถูกต้อง